คลิปนี้นะครับจะพามาดูต้นยางนาอายุ สิบ ปีนะครับที่สวนนะครับ ว่ามันจะโตได้สักเท่าไหร่นะครับ ที่สวนก็มีเยอะนะครับเกิน ห้าร้อย ต้นนะครับ ต้นยางนา มีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่คะเคล้ากันไปนะครับ ต้นที่อายุ สิบ ปีแล้ว บางต้นก็โตมาก บางต้นก็โตน้อยนะครับ มีทั้งต้นที่เพิ่งปลูกไปอายุ สอง ปี สาม ปี สี่ ปีก็มีนะครับ เพราะว่าปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะครับ โซนไหนที่ไม้มันห่าง ต้นไม้ตายลงไป แล้วก็เอาตรงที่มันเหมาะสมก็ปลูกยางนาลงไปนะครับ อ่ะ ดูต้นนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพูดคุยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับยางนานะครับ ไม้ยางนา ถือว่าเป็นพญาไม้นะครับ ต้นสูงใหญ่ สูงขึ้นไป สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับ สูงลิบไปเลยแหละ อายุ ร้อยสองสามร้อยสี่ร้อยปี ห้าร้อยปีก็น่าจะได้นะ <laughs> ถ้ามันไม่ตายก่อน แต่ต้นใหญ่ๆในโซนอำเภอผมเนี่ย ผมเห็นเห็นเนี่ย โอ้โห หลาย หลายสิบต้นนะ สูงแบบต้นขนาดโอ่งใหญ่อะ ห้าหกคนโอบนู่นละมั้ง แต่ละต้นนะครับ สูงใหญ่แบบอายุ ร้อยสองร้อยปีทั้งนั้นแหละนะครับ <coughs> ต้นยางนาที่ปลูกในสวนผมนะครับ ส่วนหนึ่งก็ซื้อ ซื้อเข้ามารุ่นแรกมันปลูกไปสี่ เอ้ย แปดร้อยต้นนะครับ รุ่นแรกเลย ก็รุ่นหลังๆนะครับ ก็เก็บเมล็ดจากต้นใหญ่ๆในตัวอำเภอตัวเองนี่แหละ ในโซนอำเภอตัวเองนะครับ มาเพาะเอานะครับ มาเพาะแล้วก็ปลูกเอา ผมว่ามันมากกว่า ห้าร้อย ต้นนะที่สวนผม อ่ะ ยางนานะครับ อันนี้ก็สิบปีแล้วนะพวกนี้ <coughs> ต้นไม่โตมากต้นนี้ เขาก็จะมีปลวกมากินบ้างนะ ปลวกกินแค่เปลือกด้านนอกนะครับ ไม่น่าไปกวนมันเลย <laughs> ยางนา ชื่อเขาก็บอกนะครับว่ายางนา <laughs> มันชอบที่ลุ่มนะครับ <coughs> ถ้าโซนอำเภอผมเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าห้วยพลวยแล้วก็ห้วยยางนะครับ ห้วยยางก็มาจากนี่แหละ ต้นยางนามันเยอะนะครับ มันเกิดตามห้วยนะครับ <coughs> นี่ก็ใช่นะครับ โอ้ ตัวนี้โตหน่อย ตัวนี้โตหน่อยนะครับ สิบปี ในพื้นที่ที่มันเหมาะๆที่ลุ่มๆ มันก็โตดีนะครับ หลายต้นนะโตมากกว่านี้ ผมปลูกกระจายไปทั้งสวนนะ ยุคแรกก็ด้วยความว่ายังไม่รู้นะครับ รุ่นแรกเนี่ย แปดร้อยต้นเนี่ยปลูกไปเนี่ย ก็ปลูกกระจายทั้งสวนเลย แต่ว่ากระจายในที่นี้มันบางต้นมันอยู่ในพื้นที่ไม่เหมาะสม พื้นที่โคกเกินไปดอนเกินไปเป็นดินลูกรังจัด มันก็ตายนะ บางต้นเนี่ย สี่ห้าปีโตไปก็นึกว่ามันจะรอดแล้ว โดนปีแล้งๆมันก็ตาย อย่างปีเมื่อกี้เนี่ยมันแล้งจัด ต้นสิบปีแล้วมันยังตายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วย ว่าถ้าเราปลูกผิดที่ผิดทางมาเนี่ย มันตายนะครับ พอหลังๆรู้ว่าอ๋อยางนานี่มันชอบที่ลุ่มๆแบบนี้นะ ตามร่องนงร่องน้ำไหลเนี่ย ผมก็อัดลง ตามพื้นที่ ที่มันเป็นที่ลุ่มๆอ่ะ อ่าอย่างต้นนี้นี่ต้นเล็กนี่ก็มาปลูกยุคหลังอ่าตรงนี้เวลา อ่าฤดูฝนนะครับเนี่ยเป็นทางน้ำไหลลงมาไหลตรงนี้พื้นตรงนี้มันก็จะ ชุ่มชื่นหน่อยนะครับดิน ชื้นแฉะนิดหน่อยก็พอปลูกได้นะครับ ยางนานะครับ <coughs> ถ้าเป็นพื้นที่ป่าเต็งรังโดยธรรมชาติที่เป็นดินลูกรังจัดๆที่โคกโคกดอนๆก็ไปปลูกไม่เหมาะสมนะครับไปปลูกไม้อย่างอื่นดีกว่านะครับ ถ้าอย่างนั้นนะปลูกยางนาไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ <coughs> ยางนาชอบพื้นที่ลุ่มๆนะครับ ริมห้วยริมหนอง อ่าถ้าเป็นพื้นที่ราบ ไม่ริมห้วยริมหนองก็ปลูกได้นะครับถ้าเป็นโซนปากใต้ก็ปลูกได้นะครับเพราะฝนชุกนะครับฝนชุก อย่างถ้าเป็นพื้นที่อีสานเนี่ยถ้าเป็น พื้นที่ราบ ก็ปลูกได้นะครับขอแค่ว่าอย่าเป็นดินลูกลูกรังจัดนะครับ อ่าตรงนี้ก็โอเคโตได้ดี ยางนานะครับ <coughs> ก็ มันเกิดเห็ดด้วยนะที่สวนผมก็เกิดเป็นบางต้นนะไม่ได้เปิดเกิดทุกต้น เพราะว่าเชื้อเห็ดก็คงไม่ไปจับปลายรากมันทุกต้นนั่นแหละ อนาคตนั่นแหละนะครับค่อยจะเอาเห็ดต่างๆมาใส่เชื้อไปเรื่อย ก็แต่ว่า ตอนปลูกไปก็ใส่เชื้อทุกต้นนะ แต่ว่ามันก็มีเกิด บ้างไม่เกิดบ้างบางต้นก็ไม่เกิด ยางนานะครับก็เป็นไม้ที่สลัดกิ่งลงเองได้ด้วยนะครับ ที่สวนผมเนี่ยผมแต่งกิ่งแค่พอท่วมหัวนะครับ อย่างกิ่งนี้ไม่ได้แต่งออก <laughs> ส่วนใหญ่ก็แต่งกิ่งพอท่วมหัวแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติเลย เดี๋ยวมันสลัดกิ่งมันลงมาเองนะครับ อ่าอย่างต้นนี้ก็ใช่ ยางนา เป็น ต้นไม้ที่ เอาเชื้อเห็ดมาหยอดนะครับเชื้อเห็ดนี่อย่าไปซื้อเขานะ <laughs> ซื้อดอกสดมาง่ายกว่าเอาดอกมันบานนะครับดอกมันบาน มาใส่เครื่องปั่นแล้วว่าขยำใส่น้ำก็ได้ปั่นใส่น้ำนะครับ เห็ดกิโลนึงอ่ะใส่น้ำได้เป็นร้อยลิตรเลยนะ แล้วก็เอาถุง เพาะชำเราที่เราเพาะต้นกล้ายางนาแช่เลยดีสุดนะครับก่อนจะปลูกเนี่ย แช่ ทำสักสองสามรอบ ให้เห็ดมันเดินเชื้อรามันเดินเกาะปลายรากแล้วค่อยปลูกก็ได้ใครปลูกไปแบบนี้ต้นไหนมันไม่เกิดเห็ดแล้วก็ค่อยไปขุด รอบๆแล้วก็โรยเชื้อแล้วก็กลบดินก็ได้นะครับ <coughs> ก็กระจายกระจายกันไปโซนลุ่มๆนะครับ อ่ะไปดูเดี๋ยวไปดูโซนอื่นด้วย <coughs> ยางนานะ ถ้าต้นอายุ ยี่สิบ ปีไปแล้วเจาะเอาน้ำยางได้ด้วยนะ น้ำมันยางนานะครับ มันราคาเท่าไหร่ก็ลองค้นดูใน Lazada หรือ Shopee ดูก็ได้นะครับ เขาก็มีขายกันอยู่ ขายเป็นลิตรเป็นลิตรอยู่ น้ำมันยางนา เนี่ยต้นแบบที่ลุ่มๆแบบนี้โตดี ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าเป็นโซนปากใต้มันจะโตได้ดีกว่านี้นะครับ สิบ ปีเนี่ย เพราะว่าฝนเขาชุกกว่าเราเนาะ ฝนชุกกว่าโซนอีสาน ดูต้นนี้ ไซส์นี้ก็หลายสิบต้นนะ ไซส์โตๆแบบนี้ แต่อยู่อีกโซนหนึ่ง คงเดินไปไม่ถึงนะครับ อีกโซนหนึ่งไกลเกินไป โอ้ ตัวนี้ โตดี ไซส์นี้หลายต้นเลย ไซส์นี้คือถือว่าไซส์ใหญ่นะครับเนี่ย ถ้าใครอยู่โซนภาคใต้ผมว่าสิบปีมันก็โตได้ดีแบบนี้แหละ โอ้ ขึ้นไปนู่น หลายคนคิดว่า ยางนาไม่ผลัดใบ แต่ถ้าอยู่โซนภาคใต้ผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าฝนชุกๆอ่ะมันจะผลัดใบหรือเปล่า แต่ที่นี่นะครับที่อีสานที่สวนผมเนี่ย ที่จังหวัดเลยนะครับสวนผมเนี่ย ถึงฤดูแล้งเขาผลัดใบนะ ยางนาแต่ว่า ผลัดใบเนี่ยแล้วมาแตกยอดอ่อนเร็ว บางต้นผลัดไปแตกยอดอ่อนไปนะ ผลัดใบปุ๊บก็ ร่วงหล่นลงมาก็บางกิ่งก็แตกยอดใหม่พร้อมกันไปเลยนะครับ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ทรงทรงต้นสวยนะ แต่ยางนาเนี่ย ก็ ระวังนิดนึงนะ ถ้าแขวนเปใต้ต้นเขาถ้าเขาต้นใหญ่ๆหน่อยแล้วเนี่ยเขาสลัดกิ่งลงมาอย่างนี้นะ ตลอดนะ ต้องระวังด้วย ไม่ใช่ไป <laughs> ปลูกใกล้ๆตัวบ้านบางทีมันต้นใหญ่ก็ระวังด้วยแล้วกัน เพราะเขาสลัดกิ่งเขาลงมาเองนะครับ เราไปแต่งกิ่งยันด้านบนก็ไม่ไหวหรอกนะครับ ผมก็แต่งกิ่งแค่ท่วมหัวอย่างว่าแหละ แล้วก็ มันสลัดกิ่งลงมาเองทั้งนั้นแหละ ใช้เป็นไม้ฟืนดีนะ ใช้หุงหาอาหาร ติดไฟดีเหมือนกัน ไม้ยางนา ผมว่านะ อนาคตเนี่ย สวนผมเนี่ย มันเติบโต รอดสักห้าร้อยต้นนี่ก็หรูมากเลยนะ ห้าร้อยต้นเนี่ย มันเติบโตเป็นต้นยางนาใหญ่ๆนะ ห้าร้อยต้น โอ้ถ้าได้เจาะเอาน้ำมันยางนาก็ไม่น้อยนะ ห้าร้อยต้น อ่ะเดี๋ยวพาไปดู บางต้นที่มันอยู่พื้นที่ไม่เหมาะสมนะครับ มันเป็นลูกรัง จัด <coughs> อ่า พอเป็นโซนที่ดอนๆอย่างเงี้ย ผมก็จะปลูกพวกพยุง พวกไม้สักนะ พวกมะฮอกกานี พวกพยอม อ่า โตได้ดี สวนใครพื้นที่ไม่เหมาะสมที่จะปลูกยางนานะ ถ้าเป็นดินลูกรัง โซนที่ เอ่อ ที่ดอนๆหน่อย ผมแนะนำให้ปลูกพวก พยอม พยอมเห็ดก็เกิดเหมือนกัน นี่ พยอมจะโตได้ดี แต่ถ้าเป็นที่ลุ่มๆ ก็ปลูกยางนานั่นแหละ เนี่ยสองต้นนี้มันอยู่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ผมว่ามันคงไม่รอดหรอก ปีที่แล้วมันแล้งมากนะครับ นี่ต้นนี้สิบปีเหมือนกันนะครับเนี่ย อยู่หน้าสวนเลย แต่ยังไม่ตายทั้งต้นนะ เหลือกิ่งนึงเขียวๆแต่ยอดตายไปหมดแล้ว ยอดแห้งตายแล้ว มันมีใกล้ๆกันสองต้น เมื่อก่อนโซนนี้มันมีสามต้นนะ หน้าสวนตรงนี้ แต่ตายไปต้นหนึ่งตายจนผุจนแห้งไปแล้ว ตายเมื่อประมาณ สามสี่ปีก่อนนะครับ ผุไปแล้วไปเอาทำฟืนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ส่วนต้นนี้นี่ก็ไม่รอดหรอก เหลือแค่กิ่งนี้เนี่ยที่ยังไม่ตาย แต่ต้นมันที่มันขึ้นสูงๆไปนู่น โดนฤดูแล้งทำงาน <laughs> เล่นงานเอานะครับ มันแล้งจัดอะปีที่แล้วทั้งแล้งทั้งร้อนนะครับ แล้งแบบสุดๆในรอบสิบปีที่ทำสวนมานะครับ ก็คงไม่รอดอะ ต้นนี้เป็นดินลูกรังจัดนะครับ แล้วก็อยู่ที่ดอนๆด้วยโคกๆด้วย ยางนานะครับ ก็พยายามปลูกให้เหมาะสมกับพื้นถิ่นมันนั่นแหละ เขาถึงบอกว่าให้มันเหมาะสมกับพื้นถิ่นแล้วก็กับวิสัยของต้นไม้นะครับ แม้โซนของผมนะครับ ยางนามันไม่ได้เกิดโดยทั่วไป ส่วนใหญ่มันอยู่ตามสายห้วยนะครับ สายห้วย สายลำห้วย แต่เราเอามาปลูกแบบเนี้ย ถ้ามันไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับบริบทพื้นที่เนี่ย โคกๆดอนๆหน่อยดินลูกรังจัดมันก็ไม่โตเลยนะครับ โซนผมถ้าเป็นโซนดินลูกรังจัดๆส่วนใหญ่เป็นป่าเต็งรังนะ อย่างต้นนี้เนี่ย ตายแล้ว แห้งตายเลย พวกไหนที่ตายแบบนี้ก็ทำใจนะครับ <laughs> พอดีแล้วมันก็ได้เปิดแสง เป็นการเอ่อถือถือเป็นข้อดีของการปลูกเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ปลูกต้นไม้ ถ้าเราปลูกแต่ยางนาเลยทั้งแปลงเลย ถ้าดินเราไม่เหมาะสม พื้นที่เราไม่เหมาะสมเนี่ยถ้าโดนปีแล้งๆมาตายห่าอย่างเงี้ยชิบหายหมดนะ <laughs> อย่างต้นนี้ตายไปไม่เป็นไร นู่นยังเหลือพยุง นั่นยังเป็นมะฮอกกานีที่กำลังเติบโตไป นี่ยังเป็นไม้สักที่เติบโตไปนะครับ อ่ะ คลิปนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดูต้นยางนาอายุ สิบ ปีนะครับ ที่สวนผมก็เล็กใหญ่คละเคล้ากันไปปะปนกันไปนะครับ ต้นไหนที่ปลูกผิดที่ผิดทางมันก็ตายลงไป ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติ มันก็เหลือในโซนที่มันเหมาะสมกับพื้นที่เหมาะสมกับนิสัยของต้นไม้นะครับ ส่วนไหนรู้ว่ายางนามันรอดก็ค่อยเสริมเข้าไป ผมก็ยังเหลือกล้ายางนาอยู่หลายสิบต้นนะครับ ที่เตรียมไว้ แล้วก็ตรงไหนมันแสงมันเปิดออกต้นไม้ตายลงไป ตรงไหนเป็นพื้นที่เหมาะสมเราก็ค่อยเสริมเข้าไปใหม่นะครับ อ่ะ ไปแล้วนะครับคลิปนี้